นะครับลองกันอีกทีครับเดี๋ยวลองโหมดออโต้บ้างครับ พอได้ครับผม พอได้อันนี้ออโต้ซิ่งนะครับออโต้ซิ่ง เดี๋ยวลอง kick down ดูนะครับ boost เกือบ30นะครับ เสียงโบเพราะมาก อันนี้เป็นโบสูตรเฉพาะนะครับไส้เท่าไหร่จำไม่ได้ครับไม่เคยวัดนะครับ สำหรับออโต้ซิ่งเครื่อง 2.2 นะครับใส่กับสเต็ปมอเตอร์เดิมตำแหน่งเดิมทุกอย่างเดิมได้หมดเลยนะครับผมจะจูนเก็บหรือไม่จูนเก็บก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าโบลูกนี้ใส่ในเกียร์ธรรมดานะครับ ขับมันแน่นอนใช้งานได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมหาที่โล่งๆเดี๋ยวรอ แมนนวลดูนะครับ